ครับสวัสดีครับคำภิระแฟนเพจมื้อนี้ก็มาเห็นรถ ร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ จากสุรินทร์ แต่ว่ารถคันนี้อยู่มาค้าขายอยู่ทางหนองเรือนะครับเรามาจอดอยู่อำเภอน้ำพองนะครับ เป็นรถจากสุรินทร์นะครับปว2782สุรินทร์นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับเฒ่าแก่เพิ่นกะอยู่นี่แหละครับนี่คุณพ่อนะครับ เป็นวีโก้นะครับปีใดก็พ่อรถ
ปี51
ปี51นะครับปี51นะเบิ้งสภาพนะครับเบิ้งสภาพของรถคันนี้ผู้ใด สนใจ รถหรือว่าหารถไปใส่งานนะครับหารถไปแก้ ของนะครับเบิ้งเป็นรถหัวเดียวนะครับเด้อวีโก้ปี51นะครับ เบิ้งสภาพครับล้อแม็ก แต่งนะครับ เบิ้งคัสซี่ครับ
ล้อแม็กงาม
แม็กงามเลยนะครับ
เบิ่งข้างในก็โก้
เดี๋ยวเบิ้งคัสซี่ก่อนนะครับเดี๋ยวคอยเบิ้งข้างใน รถนะครับเบิ้งคัสซี่ก่อนมีห้อยผู ห้อยดามบอนะครับอันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับสภาพ น่าใส่นะครับดีดีดีครับ คัสซี่บอขดบองอ บ่มีห้อยดุ้งห้อยหยังนะครับพี่น้องนะครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อผู้ใดมองหารถไปใส่งาน เป็นรถหัวเดียวนะครับเบิ่งรอบนอกกันครับเบิ่งรอบนอกก่อน นะครับแม็ก ไลเนอร์พุ่นแล้ว นะครับนี่ครับ บางๆครับบ่ผู บ่มีห้อยโป้นะครับสีเดิมๆฟังเสียงครับ นี่นะครับสีปอน สีตลาดต้องการครับสีนี่ นี่ครับเบิ้งคัดส่ง เบิ้งคัดซี่ครับเดี๋ยวที่คนที่คอมเมนต์ว่าคัดส่งเป็นยังไง คัดซี่ครับเบิ้งครับแม็ก เบิ้งครับพี่น้อง ยางขอบ เบิ้งกันครับขอบเท่าใดขอบ17ครับ ขอบ17นะครับเป็นแม็กแต่ง นะครับ เบิ้งครับเบิ้งทั้งท้ายบั้นท้าย นี่ครับบางๆครับ รถมือเดียวครับ รถมือเดียว เบิ้งท้องด้านท้องด้านใต้ นะครับเบิ้ง เบรกนะครับบ่มีเยิ่ม แห้งๆครับพี่น้องนะครับ เห็นไปผู้ใดหา รถไปใส่งานนะครับ พิจารณาเบิ้งคันนี้นะครับเด้อรถหัวเดียว เป็นของร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับอยู่น้ำพอง แต่รถมาจากสุรินทร์นะครับเพิ่นมาขายอยู่หนองเรือ นะครับมาขายเฟอร์นิเจอร์นะครับเพิ่นก็เลยเอามาจอด ขายมีเล่มนะครับมีเล่มเบิ้งเล่มเลยนะครับ เดี๋ยวมีเล่มให้เบิ้งนะครับเบิ้งภายรอบนอกกันนะครับเบิ้งฟังเสียงข้างนี้ นี่ครับบางๆครับ วีโก้นะครับหัวเดียว นะครับ บัดนี้ฟังเสียงครับพี่น้องอีพอ
เบิ่งข้างในบ่เบิ่งข้างในบ่
เบิ้งข้างในอีพอมาติดสตาร์ทเครื่องดูพอ สตาร์ทเครื่องมึงดู ทะเบียนขาดด้วยพ่อนั่น ทะเบียน
ขาดทะเบียนเต็มครับ
เต็มครับพี่น้องนะครับอ้าวสมบูรณ์แบบเลยครับที่เนี่ย ฟังเสียงเพิ่นเบิ่งด้านในครับแอร์เข้าเกียร์ได้บ่ นะครับเดี๋ยวอีพ่อกำลังเฒ่าแก่เพิ่นกำลัง เปิดเสียงฟังนะครับนี่ครับ เรียนได้จักโลจักนั่นแล้วเดี๋ยวเบิ่งเข็มไม้พร้อมกัน อ้าวอันนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับกระจกธรรมดามือหมุน นะครับ ปัญหาหน่อยครับพวกนี้ ส่วนเข็มกิโลนะครับได้379,128นะครับ สำหรับ เข็มไม้นะครับเดี๋ยวราคา เดี๋ยวเบิ่งการเบิ่งเกียร์เข้าได้ทุกเกียร์บ่ นะครับเดี๋ยวจะให้พอเพิ่นเข้าเกียร์ให้เบิ่ง ด้านในเบาะหนัง นะครับอ้าวก็หลังคา เบิ่งเอาครับหลังคา นะครับ บ่ขาดบ่ปู นะครับเบาะก็มี สึกแน่นิดหน่อยธรรมดารถใส่งานนะครับรถหัวเดียวตอนเดียวครับ ฟังเสียงเคียงครับบ่นี่เปิดเคียงอยู่ ทอยเสียแตงบ่พอ ทอยเสียแตงสิ
แดงขึ้นไป
แตง <laughs> เอาเปิดฝาน้ำมันเบิ่งดู น้ำมันออกบ่ นั่นมีควันบ่พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อเกียงหลวมแหวนหลวมบ่หลวมเบิ่งตรงนี้ นะครับบ่มีน้ำมันเด่นบ่มีควันออกนะครับเสียงนิ่มๆนะครับอ้าวพี่น้องผมว่า ผู้ใดมองหารถ หัวเดียวไปใส่งานนะครับ เบิ่งข้านนะครับเบิ่งข้าน มีห้อยผูมีห้อยดุ้งมีห้อยดามบ่ สภาพดีใส่ได้นะครับ นี่ครับเลข ข้านก็ยังอยู่ นะครับ เบิ่งนะครับ เอกองเมกอาร์ค สติกเกอร์ยังมีครับยังอยู่คงเดิม นะครับตัวนี้เบิ่งเอา นะครับ นะครับ ข้านตัวนี้ก็ยังดี ผสม รถใส่มาแต่ จดทะเบียนปี51นะครับ ครับ เร่งเคียงเบิ่งดูเป็นจังไดที่พอไปคันเร่งหน่อยพอ คันเร่งอยู่หม้องใด เบิ่งครับเดี๋ยวที่เร่งเคียงให้เบิ่ง นะครับ เห็นปะ อันนี้พอไปเร่งข้างในได้หันบ่เห็นอยู่หม้องนี้ไปเหยียบคันเร่งเบิ่งดูพอ พวงมาลัย power นะหล่นมือนี้ ครับ ครับบ่มีควัน ครับบ่มีควันนะครับน้ำมันบ่กระเด็นเลยนะครับ ครับ ราคานะครับอีพอ บอกไว้15บ่พอ ราคา1550,000ครับ พี่น้องเห็นแล้วโอ้เป็นตาเอาครับ
โง่ปานหัน
โก้ปันหัน แอร์เย็นบ่พ่อแอร์เย็นบ่เย็นบ่
แอร์บ่เย็นแอร์บ่เย็น
แอร์บ่เย็นเด้อบอกไว้ก่อนนะครับ
แอร์บอกไว้ก่อนมันต้องไปเติม
ต้องไปเติมน้ำยาแอร์มีแต่พัดลม
ครับ
มีแต่พัดลมนะครับอ้าวแอร์บ่เย็นแต่ว่ามีเพลง นะครับโก้ปัญหาเข้าเกียร์ได้ ทุกเกียร์เนาะ เข้าเกียร์ได้ทุกเกียร์ครับ เพราะว่ารถเจ้ามือเดียวนะครับรถบ่ได้มีต่อมือนะครับบ่เป็นรถเต้นนะครับเด้อ สนใจก็โทรติดต่อมาตามเบอร์โทรนะครับมาเว้ากับพี่พอเอาเจ้าของรถ เป็นรถหาแลนเฟอร์นิเจอร์นะครับนี่ครับ แลนเบาๆ นะครับ นี่ก็ยังคงเดิมอยู่นะครับ นี่พอมีห้อยหยังเลยครับนี่ นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นะครับเป็นมือหมุนนี่ครับ ก็อย่าลืมครับสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรนะครับ150,000รถคันนี้นะครับอีโก้ E 2015 E 2051เนาะหนึ่งเนาะ E 51เว้าผิดนะครับหากผู้ใดสนใจโทรมาตามเบอร์โทรนะครับเด้อ นะครับเว้ากับ คุณพ่อเลยนะครับเจ้าของรถ นะครับหน้าตาเพิ่น รถคันนี้นะครับ
ปานแจ้งมารอด
งามปานแต่งเอาราคากับเป็นตาไส้ นะครับ เป็นรถเฟอร์นิเจอร์นะครับเจ้าของเฟอร์นิเจอร์ทะเบียนบ่ขาดนะครับทะเบียนบ่ขาด เดี๋ยวสิให้เบิ่งทะเบียนจักหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวสิว่าตัวกัน นะครับ67ครับนี่67 15พฤศจิ กุม ขาดไปจักมือพ่อนี่
ฮะ
ขาดไปเดือนก้อนนี่ตัวนี้ บ่เป็นหยังครับ
มัน 67แหม
67เดือนนี้ก็67เดือนนี้
เออ
อันนี้15กุมภาพันธ์ ขาดมาเดือนหนึ่งแล้ว
เด้
ครับเดือนนี้เดือนมีนา
โอ้
เอาพี่น้องบ่เป็นหยังบ่ใส่ปัญหานะครับบ่ใส่ปัญหา นะครับแค่นี้นึงนะครับบ่มันขาดเป็นปีนะครับสนใจโทรมาครับแต่ก็อย่าลืมครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่มีรถดีๆลงให้เบิ่งนะครับคำภิระแฟนเพจครับขอบคุณครับ